ใช่ไหมใส่หอมแดงใส่ปลาทู หอมแดงต้องโขลกละเอียดไหม
ไม่กระทูให้ให้ละเอียด
ปลาทูต้องละเอียด
หอมไม่ต้องอะไร
โอ้แค่นี้ก็หอมปลาทูแล้ว
เรียกทำไม
เอาอะไรไปอ่ะไวไวมาก
จำได้ไหม
น้ำตาล น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน
ชูรสหนึ่งช้อนชูรสนี่อย่าถ่ายดีไหมเดี๋ยวคนกินไม่
แล้วแต่คนชอบนะแม่
ชูรสชูรสหนึ่งช้อน
ค่ะ
ครับนี่อะไรอะครับป้าน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทู พริก
อืม
กี่เม็ดนะแม่
ไม่รู้อะขยุ่มอย่างเงี้ย
ขยุ่ม
ตำถ้าเอาเผ็ดก็ตามละเอียด
ตำไหม
ถ้าไม่เผ็ดก็
แล้วก็เอาสูตรแม่
บุบบุบ
น้ำปลาหนึ่งช้อนจับพีฮะน้ำปลาหนึ่งช้อน
มะนาวนี่เท่าไหร่อะเยอะเลย
น้ำมะนาวสองช้อน
อืมไม่ต้องเอา
ช้อนหนึ่ง
ใส่น้ำซุปเข้าไปแล้วนะคะ
อืมเอาคน รสชาติเป็นยังไงชิมก่อน
รสชาติได้แล้วแต่ไม่ไม่ค่อยเปรี้ยว
เค็มไหม
ใส่มะนาวเข้าไปอีก
เค็มได้แล้ว
เค็มได้เค็มได้มีรสหวานนิดๆไหม
อืมเริ่มเปรี้ยว
พออย่าง
ไม่ลอง
ยาวอีก
ครัวริมน้ำนะคะ แม่น้ำแม่กลองค่ะ
เค็มนิด
ขาดเปรี้ยว
กากเปรี้ยวเหรอ?
มะนาวมะนาวซื้อมามันไม่ค่อยเปรี้ยว
เอาดิ
อร่อย อร่อยพูดดิไม่เอา
น้ำพริกปลาทูสูตรคุณแม่พี่นัทค่ะ
ไม่เอา เจ็บ โอ้
ปลาทูแบบ
ยมึง
เน้นๆเลย
เนี่ย
ที่บ้านเขาไม่ใช่แบบนี้ แจ่วนิดเดียว นอกนั้นเป็นพริกพี่นัทเห็นไหมอันนี้คือน้ำพริกปลาทูบ้านพี่นัทเป็นแบบนี้
น้ำพริกปลาทู
ธรรมดา ธรรมดาเขาก็ทำงั้นแหละ
น้ำพริกนกปลาทูโคราชเป็นยังไงนะ
ปลาทูประมาณสองชิ้น นอกนั้นเป็นพริกค่ะ เพราะว่าจะไม่แจ่วเยอะอาจจะเปลืองค่ะ เปลืองปลาทู เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
งามไหมปลาทูล้วนๆเออ
อลังมาก
ธรรมดา